ครับผมสวัสดีครับยามค่ำครับก็ถือว่าทีมงานตั้งเวทีได้ไวมากครับผมครับตู้สองข้างก็ขึ้นไปที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับตอนนี้ครับผมครับตู้ฝั่งเนี้ยทีมงานกำลังไล่เช็คดอกเบสอยู่ครับผมครับดอกกลางแหลมครบนะครับตอนเนี้ยเหลือดอกเบสที่เรากำลังเช็คอยู่นะครับผมครับตอนนี้กำลังเช็คดอกเบสครับลุ้นดอกเบสกันนะครับผมครับลุ้นดอกเบสคือหลายคนถามว่าทำไมฟังภูไทเนี่ยเบสรู้สึกว่ามัน มีมิติและมีความนุ่มลึกเยอะทุกคนรู้ไหมว่าเนี่ยน้อง เอ เอ็ม สี่ เราเนี่ยผมตัดมาเก้าสิบเลยนะครับเนี่ยลงมาเก้าสิบ เก้าสิบเพื่อมาต่อกับเบสเก้าสิบนะครับเบสเนี่ยตัวเนี้ยตัดแค่เก้าสิบทำให้เวลาเราฟังเนี่ยจะรู้สึกไม่รำคาญครับจะเป็นเสียงที่นุ่มลึกรู้สึกฟังแล้วไม่ตกหูรำคาญนั่นเองครับนี่คืออีกหนึ่งเทคนิคที่เอาเล่าสู่ฟังครับผมครับเพราะว่าตามความเป็นจริงเนี่ยตู้เทอร์โบเนี่ยจะตัดที่หนึ่งร้อยสิบแต่เนี่ยพอ mid low เราแข็งแรงปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถ เอา mid low ลงมาช่วยตรงนี้ได้เลยครับทำให้การฟังดูมีความละมุนมากขึ้นครับผมครับตอนนี้เราก็รอรอระบบไฟนะครับผมครับโอเคโอเคนี่ครบไหมครับดอกครบไหมครับผม ตอนนี้กำลังลุ้นกันนะครับตอนนี้ครับผมครับเพราะว่าเปลี่ยนดอกยากครับโอเคใช่ไหมครับผมครับครบกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่
ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าครบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นไปรอฝั่งนู้นไปดอกเบสดอกกลางครบร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นหนึ่งความประทับใจครับถือว่าเราเอาอยู่แล้วก็ limit ที่เราทำไว้เนี่ยเก่งแล้วก็เอาอยู่นะครับถ้า limit ไม่เก่งเนี่ย limit มากเกินไป limit น้อยเกินไปเนี่ยจะส่งผลต่อระบบ system เราเยอะเพราะว่าถ้า limit เยอะเนี่ยเวลาเราเปิดเนี่ย จะมีการบูบวาบบูบวาบของเสียงครับผมไม่ว่า limit เราเอาอยู่ครับผมครับอันนี้มือ mix ของเรามือ mix ของเราไม่อาบน้ำกี่วันแล้วครับมือ mix ครับนี่มือ mix
นี่ครับนี่ครับ
เป็นไงไม่อาบ
อ่าเมื่อเมื่อวานเมื่อวานครับเมื่อวานเมื่อวานวันเดียวครับวันเดียว
เมื่อวาน เมื่อวาน โอ้วันเดียว
วันนี้ก็ต้องขอบคุณทีมงานพี่เอกครับขอบคุณพี่เอกที่มาอ่า
ครับสวัสดีครับผมครับ
service ให้มาดูแลให้ระบบเสียงวันนี้นะครับ
อืม ตื่นเต้นไหมตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับกลัวเหลือแค่สองดอกครับ เพราะว่าโหดครับจัดเต็มมาตลอดครับ
ถือว่าครบถือว่าโอเคแปลว่า limit เราเอาอยู่
ยังไม่ทะลุ limit ครับ
<laughs> เดี๋ยวเดินเที่ยวงานก่อนรอเช็คเสียงไปแล้วมาดูข้างหลังว่า มีอะไรครับการใช้งานของเขาครับผมไปนี่นี่คือรถรถพระที่เราทำมารถห้องน้ำรถนอนนะครับนะครับนี่รถห้องน้ำโอ้โหครับก็ถือว่าพื้นที่ที่ไม่ได้ครับทำยากเห็นไหมครับนี่รถพระเป็นอย่างเงี้ยทีนี้ตรงเนี้ยอยู่นี้สาย main นะครับนี่สาย main เครื่องปั่นอยู่ข้างนอกทำไมต้องมีสายเขียวตัวนี้นะครับผมเพราะว่านี่แหละคือเราพยายามเอากาวครับผมเนี่ยเนี่ยกาวกาวทุกเส้นเนี่ยไปลงที่เดียวกันครับ งั้นกาว loop สำคัญมากอาจทำให้ระบบ system เราพังได้ครับเนี่ยถือว่าสำคัญมากนะครับผมครับเห็นไหมครับเนี่ยห้องเครื่องเราเนี่ยสายเครื่องเราเห็นไหมครับก็ยังมีสายกาววิ่งมาอีกนะครับ นี่ทีมงานกำลังเอาปลั๊ก power ตัวเนี้ยนู่นไปขึ้นเครื่องปั่นขึ้นไฟฝั่งนู้นครับจะมีตู้โหลดใหญ่ฝั่งนู้นนะครับคือจากเครื่องปั่นเนี้ยอันนี้จากเครื่องปั่นมานะครับในสามเส้นจากเครื่องปั่น จะวิ่งเข้าตู้โหลดฝั่งนู้นครับผมครับก็ใช้งานจริงครับก็จะประมาณนี้อารมณ์ประมาณนี้แล้วครับผมครับเดี๋ยวมาดูข้างในครับเป็นยังไงครับนี่ข้างในครับผมครับ โอ้โหอันนี้ก็เป็นคือเป็นตู้โหลดครับตู้โหลดผมใช้สองตู้ครับเครื่องตู้หนึ่งแล้วก็แสงตู้หนึ่งนะครับผมครับเนี่ยไฟจากเครื่องปั่นก็ไปชุดนี้ ชุดนี้ก็จะปล่อยไฟครับไปหาเครื่องระบบสองข้างนู่นอุปกรณ์ครบทุกอย่างครับข้างบนครับโอ้โหครับ นี่ครับรถใช้งานจริงจะประมาณนี้ครับไปมาฝั่งนี้ครับผมครับถ้าเรารอไฟฟ้ามันช้าครับตอนนี้เบสอ่ะเสียงกลางเราเช็คเสร็จแล้วแต่เนี้ยเบสนักรอไฟฟ้ามันช้าแล้วก็ใช้แค่เฟสเช็คเลยว่าดอกดังครบทุกดอกหรือเปล่าครับผมครับอะไร เค เค เนี่ย เค เค นี่อะไร เค เค เนี่ย
ครบแล้วหนึ่งดอกครับ
ฮะ
ครบแล้วหนึ่งดอก
เอ้ยนี่อะไรเนี่ย โอ้ รายการมากครับผมครับทีนี้ทุกคนดู เอ ยี่สิบสี่ อยู่อยู่ตรงนี้ครับผมครับเดี๋ยวทุกคนทุกคนดู เอ ยี่สิบสี่ อยู่นี้เห็นไหมครับอยู่ข้างล่างเนี่ยอยู่มุมล่างจะมีสองดอกนะครับเพื่อสลับเครือพื้นที่ตรงนี้นะครับผมครับคือต้องเข้าใจว่า ถ้าใครมาฟังนะตู้ตรงเนี้ยจะไม่ค่อยได้ยินมิติครบเพราะว่า เอ ยี่สิบสี่ เป็น horn load นะครับ horn load เนี่ยต้องใช้เวลาในการพุ่งกันไปครับต้องห่างหน้าตู้ประมาณสักสามเมตรเนี่ยสามเมตรคือตรงเนี้ย จะได้ยินสไตล์ของตู้ เอ ยี่สิบสี่ ที่แท้จริงครับเพราะว่าถ้าอยู่ใกล้เนี่ยเป็น horn load horn load ปุ๊บเนี่ย จังหวะที่มันลงครับมันชนไม้ครับเลยลงอย่างนี้ไม่ได้ยังไงครับก็เลยเหินไปอย่างนี้ครับผมครับประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ตอนนี้ก็มีฟีเตอร์หลุดฝั่งนี้รู้สึกว่าจะเบสขาดสอง คือต้องเข้าใจว่าเนี่ย คือคือตู้ชุดนี้ใช้มาหนึ่งฤดูกาลแล้วนะครับผมครับดอกบางดอกที่เราเช็คตอนนั้นน่ะ มันหมดประสิทธิภาพแล้วนะครับในการเขย่าการรี่เนี่ยมันหมดประสิทธิภาพหมดแล้วครับผมครับดอกบางดอกนะครับแล้วก็พยายามซ่อมแล้วก็เอาขึ้นใส่ให้วงครับนี่ก็ถือว่า มีปัญหากันสองดอกสองดอกก็ถือว่าน้อยครับเพราะว่าออกงานก็ ผ่านปีใหม่มาแล้วครับเกือบครึ่งฤดูกาลครับดอกอยู่ครบก็ถือว่าสมบูรณ์ทุกอย่างอยู่นะครับแค่สองดอกเองครับแต่การเปลี่ยนดอกเนี่ยบอกเลยครับยากเพราะว่าเราต้องยกตัวออกเพราะว่าดอกใส่ข้างบนครับผมครับประมาณนี้ครับผมครับ